สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Ghost Face กับเซต perk ที่จะทำให้เครื่องปั่นไฟผูกกั้นแทบจะตลอดทั้งเกมเลย โดยสลับเซต perk และ add-on ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ โดยสลับ add-on แรกนะครับก็จะเป็นใบขับขี่ โดย add-on นี้เมื่อเราทำการหมายหัวผู้รอดชีวิตสำเร็จ ขณะที่ผู้รอดชีวิตคนนั้นกำลังซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นก็จะระเบิดและสูญเสียความคืบหน้าไป 20%พร้อมกับกั้นเครื่องนั้นเป็นเวลานาน 15 วินาที สำหรับ add-on ต่อมานะครับก็จะเป็นปลอกมีดห้อยขา โดย add-on นี้เมื่อเราหมายหัวผู้รอดชีวิตสำเร็จ ความเร็วการเคลื่อนที่ของเราก็จะเพิ่มขึ้น 10%เป็นเวลานาน 5 วินาที ในส่วนของ perk นะครับ perk แรกผมก็จะใช้เป็นสั่นกลัว โดยหลังจากที่เราอุ้มผู้รอดชีวิตขึ้นมาแล้ว เครื่องปั่นไฟทั้งหมดที่ไม่มีผู้รอดชีวิตซ่อมแซมอยู่ก็จะถูกปิดกั้นไว้เป็นเวลานาน 16 วินาที นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเครื่องไหนไม่กั้นก็มีคนปั่นอยู่ เราก็ควรไปเช็คเครื่องนั้นนะ สำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นสวิตช์ของคนตาย โดย perk นี้ก็จะทำงานหลังจากที่เราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอ โดยหากมีผู้รอดชีวิตปล่อยมือออกจากเครื่อง เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นก็จะถูกปิดกั้นไว้เป็นเวลานาน 50 วินาที สำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นอ้อมกอดของความกลัว โดยเมื่อเราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอเป็นครั้งแรก เครื่องปั่นไฟคู่เครื่องก็จะถูกกั้นไว้เป็นเวลานาน 10 วินาที และเมื่อเราแขวนผู้รอดชีวิตครบทั้ง 4 คนแล้ว เครื่องปั่นไฟทั้งหมดก็จะถูกกั้นไว้เป็นเวลานาน 40 วินาที พร้อมกับแสดงออร่าของคนที่เป็นเป้าหมายของเราเป็นเวลานาน 6 วินาที และสำหรับ perk สุดท้ายนะครับก็จะเป็น perk กั้นเครื่อง 3 เครื่องเป็นเวลานาน 2 นาทีตอนต้นเกม เพราะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเกมกันดีกว่า Let's go ฮอกิน จัดไว้แจมสลับตัว stealth ดับเรา เครื่อง 3 เครื่องนั้นล็อก เขาน่าจะมาแถวๆนี้ ไม่มี เอ้ย ใครจ้อง นี่ไง ไม่ดูดก็ได้เอ้ย <laughs> ตัวตีธรรมดาได้นะ มา ย่อจ้องไง เปิดตู้ดูหน่อย จะหยิบคน <laughs> เสาอยู่ตรงนี้ เครื่องส่วนใหญ่นี่ล็อก มีเครื่องไกลๆที่โดนกั้น ตรงนู้นกับด้านบน โอเค บังคับปล่อยมือไง น่าจะมีคนกำลังมาดึงอะ ดูดมา ดูดให้ได้เยอะที่สุด โอ้ เอ้ยยืนจ้องว่ะ อันนี้อะไรนะ มาทางนี้ อุ้มมา แล้วก็บังคับล็อกเครื่องอีก <laughs> เครื่องกั้นทั้งเกมอ่ะ เอ้ยคนนั้นตกเฟส2แล้วไม่มีคนไปดึงเลยอ่ะ ถามจริง หลบไม่ทัน เอาไงเอาไงจะดึงคนไหน ไม่พับไม้ด้วย เดี๋ยวรอตีจะไหวเขาจะดึง พับไม้เลยแบบนี้ก็ คนนั้นตายนะ ยังไงก็ไม่รอด ไหนๆก็ไหนๆละ มาดักหน้าเลย ไม่ให้ดึงนะ แขวนเฟสเดียวตายน่าสงสารมากเลย เป็น perk light พับมาไม้ แท้ตอนเนี้ย บอกเลยว่าแท้ พับมาไม้ ดูดมา เขาออกทางนี้ก็ มานี่ นี่กลับมาตรงนี้ดีกว่า คนนั้นปล่อยไปก่อน ดูดก็ได้เยอะระดับหนึ่งแล้วด้วย60 เปอร์นี้ เผลอไปแป๊บก็นี่ละ จะไม่ออกมา ไม่ออกก็แย่แล้ว ตูดเต็มเลยเครื่องกันไว้โอ้ยเขาบด <laughs> อะไร จะใช้ add-on นะ มาซับต่อหน่อย พ่อหนุ่มลีออน โซมาอยู่นี่ นี่ไงได้ใช้แล้ว มา ไล่ต่อเลย รอ skill ได้ ตรงนี้พออ้อมได้อยู่ อย่างน้อยก็ได้ใช้ add-on ครั้งหนึ่ง ซากปรัก แล้วเกิดด้านล่างก็ วาร์ปขึ้นไปเลย ตอนนี้เล่นมันไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แต่ยิ่งยุคเด็กประตูมิตินะ นรกแตก ประตูมิติก็ เข้าออกได้เรื่อยๆอีก เนี่ยรอแถวเนี้ย เดี๋ยวก็มีคนมา เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตูดมา ซ่อมทำไมเครื่องอ่ะล็อกก่อน <laughs> คนปลดด้วยพับมาไม้อู้โดนอยู่ ฉีกไง หลอกมา กันเครื่องนี้ ใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> ล้มคนเร็วเลย ส่องไฟ เสาใกล้นี่ ตรงนี้เลยเอ้าดิเบก้า อันนี้ไว้อะไรนะ อยู่ตรงนี้กันหมดเลย แสดงว่าที่มาส่องไฟเราก็ stable เหมือนจะยังอยู่นะ ถึงกันเร็วจัด ใครมายืนส่องอะไรนักหนาเนี่ย วันๆคือไม่คิดจะไปซ่อมเครื่องอ่ะกล่องมาไหม เบิร์กไลท์ ไม่ทันหน้าต่างนะ ตีธรรมดามาเลย รีเบก้าตรงนี้เดี๋ยวรอจังหวะที่เผลอ หลอกมา สไลด์ไม้มา อุ้มเลย จะอุ้มดันพังไม้ซะงั้น เสาโอเคเสาเดิมเลย รีเบคอยู่แถวนี้ แต่ปล่อยไปก่อน ตรงนี้เพิ่งปล่อยด้วย ตูดมาให้ได้เยอะที่สุดก่อน ไปไหนละ ยังหิวอยู่ เอาคนนี้ต่อเลยก็ได้นะ ไม่ติด <laughs> แทงหนังมีไหม มีใช้มา ชึบคนพับไม้มา <laughs> เสียไม้ฟรี แล้วก็มาพังไม้บ้านเล็ก มียกไม้ด้วย ว่าละ ใครมันวิ่งปลดเราอยู่เนี่ย ล็อกเครื่องไม่ให้ซ่อมรีเบคก้า เซเบิลไปดึงแล้วก็อุ้มเลย ไม่ทัน <laughs> คนนี้รอยกไม้ ต้องรีบกลับมากระทืบ นี่ มานี่เลย อ้าว ตีแรงเกิน ตีแรงเกินจนหลุดเลยอะดิ เดี๋ยวดูดเอาไว้ มาให้ได้เยอะที่สุด เอ้าเขาลงไปด้านล่าง เฮ้ยส่องอะไรเนี่ย ก็จะดูด99 <laughs> อุ้มเลย อีกคนนี่อยู่ด้านบนนะ ไปไหน มาดึงเซเบิลเลย อ้าวรีเบค โชคชะตานำพาให้มาพบเจอกัน เอ้ยหลอกโดดด้วยหมอนี่ ไม่มีไม้ ซ่อมทำไมเครื่อง <laughs> ไม่ซ่อม นี่ก็ซ่อมจังเลย <laughs> ดีเบคอยู่ตรงนั้น มัน เนี่ยลอย ออกมาทางนี้ มีแต่ยากไหม มองดันแบบนี้น่าจะมีไหม เอาพับไม้เลย ดูด อุ้ยไม่ทัน ไม่ทันไม่เป็นไร ตรงนี้เป็นบอท มาตีต่อเลย เดี๋ยวหลอกบอทที่สไลด์ไม้ หลอกไม่ได้เว้ย แต่ตัวนี้มันวิ่งตีได้เหรอ เรเบคก้าอยู่แถวไหนนะ จะมาดึงเพื่อนไหม คิดว่าไม่น่ามา งั้นก็อุ้มเดไว้เลย รีเบคก้า อยู่แถวไหนนะ คนนี้ตายแล้วเว้ย ถ้าเขาเนียนก็น่าจะไปเนียนด้านล่าง ไปเนียนซอกไหนด้านล่างจริงด้วย โห ไม่ยอมออกมาเลย รีเบคก้า perk ก็ จัดเต็มอยู่นะ perk สายปั่นไฟก็ มี perk โดดหน้าต่างเร็วของลาล่า เซเบิลก็ perk จูกับ แต่พร้อมมาช่วยเพื่อนเลยด้วยยกไม้ไฟฉายรอส่อง แต่ไว้นี่สาย late game เลย ปั่นไฟเร็ว แล้วก็มีโฮปตอน late game อีกคนนึงก็ perk จู พร้อมกับปั่นไฟ เซตแบบนี้เห็นบ่อยมาก perk เซตนี้กับเซตนี้แล้วก็เซตบน ไอ้เซตนี้มันของประจำอยู่แล้ว เจอแทบทุกตา สักยานอตโตโมและหวังว่าตานี้จะ ไม่มีคนโยนเกมนะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้เป็นไรชักปลักเฉย เกมมันก็ อยู่ในฝั่งเซอร์นะแต่เขาก็ โยนเกมซะงั้นชักปลั๊กออกไปกัน3คนแบบเนี้ย เดี๋ยวตัวไหลมาแถวนี้ก่อน น่าจะดักได้สักคนสองคนแหละ มีไหมมีไหม ไม่มี งั้นตรงนี้อะ มีไหมมีไหมไม่มี ฝั่งนู้นไม่มีอยู่แล้ว งั้นเขาน่าจะขึ้นมาแถวนี้ ไม่ให้ดูด งั้นก็ ดูดมาให้ได้เยอะที่สุด โอเค 99 แล้ว เดี๋ยวตีธรรมดาไปก่อนแล้วกัน จะได้ใช้ add-on ดีๆ คุณก็จะขอคนขอไม้ แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ไม้หมดเล่นยากนะ ทำอะไรคิดดีๆนิโคลัส พับป่าไม้อะไม่พับ พับมา โอ้กระตุก โดนขังตรงนั้นเนี่ย <laughs> ขังก็ได้ แต่ไปไหนได้ อุ้มมาเลย เครื่องไหนโดนล็อกบ้าง เอ้า มีเคสแถวนี้ จำได้ว่าเคสเอาไฟฉายมา เปิดผ้าคลุมมา ส่องหน่อย ดูดมาให้ได้เยอะที่สุด เอ๋ง ทีนี้ก็เดินไล่เลย เดี๋ยวไปรอใช้ตอนจังหวะเครื่อง นึกว่าจะเป็นไลท์ ไม่มีซะงั้น อยู่ดีๆก็วกมาโดดหน้าต่างนี้เฉย หน้าต่างมันไม่ได้เทพเลย แต่ตรงนี้มันจุดเทพเลย มันคือบ้านเล็กของด่านนี้ <laughs> ถ้าพูดกันตามตรง ภาพมา สไลด์มา อีทันด้วย นึกว่าจะไม่ทันแล้วเมื่อกี้ แล้วก็กั้นเครื่องมาอีก เบสเมนต์ตรงนี้แต่ไม่แขวนเนี่ย แขวนด้านบนดีกว่า เครื่องฝั่งนู้นไม่โดนล็อก นั่นหมายความว่ามีคนซ่อมอยู่ ตรงนี้ก็ซ่อมได้เยอะนะ แขวนได้2คนกับเครื่องเหลือ5เครื่องนี่ก็โอเค ถ้าพูดกันตามตรงเลย เครื่องนี้โดนชีวิตคนตาย รอยตรงนี้เป็นรอยใคร ไม่ลงล่างด้วย อ๋อนิโคลัส มานี่เลย อะไรเนี่ย สไลด์กลับไหมฉีก ฉีกไหมไม่ฉีก จังหวะนี้ต้องฉีกไหม ทันได้ไงเนี่ย แล้วทำไมตัวเราวาร์ปจังเลย เคสอยู่ไกลมาสองไม่ทันหรอก เครื่องโดนกั้นตรงไหนบ้าง กันหมดแสดงว่าไม่มีคนซ่อมเลย มีรอยมาตรงนี้ ออกมาด้านนอก น่าจะลงไปช่วยนิโคลัส นี่ รอมา กันเครื่องนี้ อ้อมมาอ้อมมา ที่ได้ใช้ เดี๋ยวพังไม้ตรงนี้ออกก่อนนะกัน มันขวางตา เวลาไล่จะได้ ง่ายขึ้นอีกนิดด้วย จังหวะไหนพังได้ก็พังไป จังหวะไหนคนไล่ก็ไล่ จะไปบ้าจี้พังทุกแผ่นอะไรขนาดนั้นเนี่ย เครื่องนี้นี่ก็ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองมาเช็คแถวนี้ดู ตรงนี้ไม่น่ามีคน เดี๋ยวกลับขึ้นมากระทืบเครื่องกลางยานเลย เครื่องมันได้เยอะมาก เอาแล้วมีคนอยู่ เป็นแต่ไว้ ไม่คิดว่าจะมี ถ้ารู้ว่ามีจะได้อ้อมมาอีกทางจะได้ ใช้อดอนด้วย พับมาไม้ ถ้าอ้อมมาอีกทางได้เครื่องก็ โดนระเบิดไปอีกไง <laughs> อู้ เสร็จไปอีกเครื่อง เอ้าคอเด็ดอะไรเนี่ย เธอตีธรรมดาไปก่อน เอาไงเอาไงฉีกเลย โดด มีคนไหมแถวนี้ อุ้มมา แขวนเสา อยู่ใกล้ๆ <laughs> ฝั่งนู้นเสานี้ก็ได้ แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้ ถ้าเกิดมีคนซ่อม อยู่เครื่องนู้นเป็นดไว้ กำลังวิ่งมาทางนี้เลย เติมตีเลยก็ได้นะไม้แถวนี้หมดแล้วด้วย ชิวๆเลย แถวนี้เขาพับอยู่แล้ว เอ้ยใจนิ่งจัด วิ่งดักหน้ามา ตรงหน้าต่างตรงนี้ เหมือนจะเป็นไลท์ใช่ไหม ตรงนี้ยังไงก็ล้มอ่ะ มันเล่นไม่ได้อยู่แล้วอะ แล้วก็แขวนตรงนี้มาเลย ที่เหลือนี่ไปอยู่แถวไหนนะ เครื่องตรงนั้นไม่โดนกั้น แต่ตรงเนี้ย จะถือไปก่อน <laughs> ไม่งั้นเห็นเครื่องดับเป้งเป้งแน่ <laughs> โอเค เขาก่อนหนึ่งแผล เนี่ยอย่างตรงเนี้ยควรพัง ถึงเขาฉีกเขาก็ฉีกไปได้ไม่ไกล มีจุดให้เล่น เฮ้ยไม่พับไม้ ง้ามเลย ตรงนี้นี่ก็ ไม่ต้องพังก็ได้นะไม้มันวนดักได้ เขาจะไล่ไม้นี่คือลมแน่ <laughs> รอบอีกฝั่งมันสั้นเกิน แต่ชื่อเป็นตัวเลขนี่น่าระแวงอยู่นะ นี่กำลังซ่อมอยู่เลยใช่ไหม เนี่ยเคส เฮ้ยไม่พับด้วยนึกว่าจะได้คนได้ไม้ อ้าวยังวนอยู่ เนี่ยเราก็อ้อมมา ต้องมาสั้น <laughs> เอ้าใครแก ทางไปก่อน จะติด2เครื่องนี่แย่อยู่นะ เอ้าใครแก ได้คอเด็ด รอแป๊บ <laughs> รอแป๊บคอเด็ด เดี๋ยวได้ล้มสมใจอยากแน่ โอ้โห แบบนี้ไม่ดีอะ เฮ้ยนี่ อุ้ยตายยาก สุดท้ายก็ล้มอยู่ดี อีกเครื่องน่าจะเป็นเครื่องไกลๆนะที่ใกล้ติด เสาอยู่ไกลเซ็ตด้วยทีนี้ ลากไปถึงไหมเนี่ย น่าจะถึงอยู่ อุ้ยติด อันนี้หลุด <laughs> เสามันไกลอะ น่าจะปล่อยวางไว้ก่อน นี่ไง โอเค รอบนี้ได้แขวนอยู่ ส่วนเครื่องก็เป็นเครื่องนั้นที่โดนกั้น ใกล้ติดแล้วด้วย ว่ามายืนจ้องแถวนี้ด้วยนะนิโคลัส เอาไม่ใช่นิโคเป็นไอ้นี่แต่ไว้ นิโคฉีกไปด้านข้างแล้ว งั้นเราก็เอาแต่ไว้สุดเลย นิโคลัสเขา ถ้าเกิดเราเจอหน้าเขาล้มแน่ นี่ไงเชิงหนาไง นี่ตรงนี้ นี่ไง ดึงเพื่อนเปล่า ไม่ดึง แสดงว่าดีครบยังได้ไม่เยอะ โดดลงด้านล่าง ไปไหน ไม้หมดแล้วแถวเนี้ย วัดกับเราตรงนี้ก็เดินเก็บบัตรลัดไปเลย ลายนี้น่าจะง่ายกว่า นี่ไง โหหาตั้งนานเกือบแห้งตายไหมนะ คานมาสักไกลเชียว แอบมาตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวไว้เป็น perk ไหลแทงหลัง วงไม้วงศา นิโคลัส perk heal กับ balance ข้อเด็ดตายยาก แล้วก็ใจแกร่งเห็นว่าเสียงไม่ค่อยได้ยิน